เพิ่นคือได้มา โอ้ขอบคุณหลายๆเอาเอา เอา ยังไม่ได้ลงมาเก๊กเอาเนี่ยมา
เอาเอารอดเอาน้ำจักรอดนะ โบจ้าโบเอาไป ให้พี่ให้น้อง ให้ลูกให้หลานเอาไปโรงเรียนมา
ขอบคุณค่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
หน้าแปลก
ใครนัก
ถามหา
หน้า โทรหามันโทรแล้ว
เพราะว่าเขาเขาหอมเขาจะเป็นลม
น้ำเด้อน้ำเด้อ เอ้ย นี่ด้วย มาน้ำกันเจ้า เจ้ามากัน
มาตัวตำบลโคกไทย ต้องเปรี้ยวเลยบอกกินนะเนี่ยอาจารย์แม่นถุงขยะบ่
จ้าจ้าจ้า จ้าอาจารย์
ยืนขวางอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า น้ำด้วยจ้า นายกยังลูกรอดนายกถูกให้ จำก็ได้แจ้งตัวยังโก้เว้ย
มีโบดำด้วยนะจ๊ะมีโบดำด้วยนะ
เอาโบไปให้ลูกให้เต้าเนี่ย
ติ๊กเดียว
มันจะคู่กันเอาคู่ให้เพิ่น
น้ำจะน้
ขอบคุณครับ มีชุดดำแล้วขอบคุณครับพี่น้องโอ้น่ารัก อ๋อจ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าขอบคุณครับ
ำเจ้าก็จะไม่เล่าเสียงอ้อนเสียงหวาน
ฮะ พอแล้วเลยไปนั่นเลยเตี๋ย
จ้า
ปานนั้นตัวอยากได้ของเขาก็ต้องว่าอย่างสั้นตัว
จ้า เจ้าจะเป็นหัวเอาตัวรอดเป็นยอดดีเนาะ
มากเด้อ
กินน้ำเปล่าต่อ
จ้าจ้าจ้า มื้อนกับมาอีกเด้อ
นี่ขนมผู้ได้ซื้อไว้
มื้อนของสส
น้ำเด้อน้ำเด้อ
น้ำเปล่านะคะ
ของผู้ใด ลุงเออได้เอาแซวลุงอะโบ
เมื่อนั้นไปขอเรื่อง
จ้ามันเบิดอยู่บ้านเบิดพอดี คนเฮ็ดเฮ็ดบ่ทัน ช่วงนั้นก็โบขาด ริบบิ้น
มันก็ได้ใส่เสื้อสี
ซื้อไม้ยิงเฮ็ดยังมาแล้วเลยอีกมื้อนั้นถึงก็มาแจกวันพระ
เบิดแล้วเดี๋ยวจะถ่าย
ขยะจ้า
ตอนเต็มๆที่เจ้าก็บ่มาใช้ เอาจนเบิดแล้ว
จ้า เดี๋ยวสองอันก็ผู้โชคดี
เจ้าของเจ้าของ
เอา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 เป็นจ้ะ จ้า ติดตาย ผมมาเอา
น้ำเปล่าบ่จ้าเจ้าบ้านเจ้าน้ำเปล่าเจ้ามาบ่ทัน เจ้ามาบ่ทันนมเบิดก่อนขนมขนมเบิดก่อน กินน้ำ
น้ำจ้า
จ้า
อุ้ยเลยไปเลยดอกไม้
นี่เลยกลัวไปเก็บอยู่เนี่ย
ไหน
โบลักสีดำ
อุ้ย
โบลักสีดำ ไปเอาบ้านก็ได้โบลักสีดำ